สวัสดีครับก็วันนี้อยู่กับช่อง Melon Sandbox อยู่ และวันนี้เราจะมาเล่นเกม รอยยิ้มติดเชื้อ กันนะครับ เราจะมาเล่นแบบนี้ คุณการเกม ผมไม่เกี่ยวนะ อะไรวะ ผมไม่อยากโดนขาวขาวขาว อันนี้ซากิโย อย่าอยากกินไก่เพื่อน นายกินไก่นายเป็นแน่ ขอกินไก่แล้วกัน โอ้โห ใช้ Robux ซะอีก โอ้ยทุกคน ก็เราเราขี้เกียจเอา เบื่อ ยังไม่มีใครไกลล่างนะครับ โอเคเราก็จะ อะไร โอ้โห โอ้ ผมกลายร่างแล้ว ไม่นะ ไม่ โอ้ มาเลยครับมาเลยครับโอ้ โอ้เขาไม่รู้ซะด้วย ผมว่าผมไม่อยาก สวัสดีครับ อะไร อ่ะ โดนอีกแล้ว มานี่เลย มานี่เลย ลาก่อน สหายโอ้ เป็นแฮกเกอร์ว่ะ ไอเนี่ย ไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอไอนั่นเป็นแฮกเกอร์ไอ้ ไอ้สมน้ำหนา ลาก่อน ดูเลย ผมไม่กลัวหรอก กลัวอะไร มันมีคนเปิดโปรด้วยว่ะ มาดิมาดิมาดิ อืม อะไรหรอครับอะไรหรอครับเออ เฮ้ย อืออือ อือจับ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  จับ ตอนนี้มันเป็นทั้งทีมแล้วว่ะ ผมว่าผมขอฆ่าตัวตายดีกว่า ผมไม่อยากเสี่ยง ผมขอฆ่าตัวตาย ขอร้อง อยากกลับบ้านโอ้ ฮะ เอ๊ะ ผมว่าไม่มีอะไร โอ้ อืมอ้อ อ้อ อืม อะไรหรออะไรหรอมันก็ดี ไม่ไม่ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่ไม่ไม่ดีวะ โดนพ่อพอ อืมอืม อึดจับ มาดิ โอ้โอ้ อ้าวอืมมาแล้วจับได้แล้วอุ้ยอุ้ยเอาเหรอเอาเหรอ เนี่ยเหรอ กลัว ยำบอมโบยำฟิกยำกำหม่อม กูโดนฟิกยำกำหม่อม ทำไมกูโดนฟิกยำกำหม่อมมา ว่ามันหยิบอาวุธไม่ได้ อ่า อ้า กำลังเปลี่ยนแมป เปลี่ยนแมปแล้ว ห้ามโดนนะครับ เขาลืมลืมเอาของมา เพราะว่ามัน ผมไม่ได้ ไม่ ลืมตัวนี้ ไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูกูไม่เกี่ยวไว้ โอ้ my god ทุกคน อ้าโอ้ยโอ้ย โอ้โอ้อุ้ยอุ้ยมันมาก มันมากโอ้ my god อุ้ยอุ้ย วะ ในเวลาที่เราจะ มาดิมาดิมาดิ ผมว่าผมขอฆ่าตัวตายแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะ โอ้ โอ้ อะ โอเคผมไม่มีเงิน ผมจน เออผมไม่มีเนี่ย เอ้ยผมเอาอันนี้ไม่ได้ เอามา โอเคผมได้แล้ว และเราโง่ ไม่ไม่โอ้ โอ้ my god การดูสนามมัน โอ้ my god เอาหวดไปกินเลย ยายาโอ้ โอ้ อ้า โอ้ my god เพราะว่าหมอหมอนั้นเขาโดนบีบคอตายตลอดเลยนะ โอ้ มันร้องไห้เลยนะไปทรยศกับมันอะ มาเร็วตามผมตามผมกับอีนี่ มาดิมาดิว่า มาบัง เอ้ยผมผมอยากลอง อยากลองเหรออยากลองก็มาดิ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 ครับมาดิครับมาดิครับมาดิครับ ไปหัว หัวล้างเลย โอ้ เอาเลยเอาเลย มุไร คำมควงคำมาคัง เออ เออดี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 มามานี่มามานี่มานี่มานี่มาดิ มามาดิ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  มาดิ อืมอืมไม่ก่อนมันกระโดดล่าเริงเลย เราดูเขากัน เขาแบบโคตรเซียนเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตาตาผมเอ้ย โอ้ my god ผมว่าต้องตามผมแล้วล่ะ มาดิอ้าว คิดถึงแล้วไง มาดิว้า เออเอ้ย ฆ่าตัวตาย อืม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  อืม อืม เออ เออ อ๋อ จะอาวุธก่อน รอก่อนเถอะ หมูหา มาแล้วกล้าหาญ เอ้ยมันได้เวลาแล้วอะ ลาก่อนนะไอ้พวกนี้ เอากลับเร็วกลับเร็วกลับเร็ว เราอาจจะมาแล้วเด้อ ออกไป มาแล้วมาแล้วกลับกลับได้กลับกลับไปเร็ว เร็วเดี๋ยวพวกแกจะตาย มันมาแล้วมันมาแล้ว อ้า จะไปทำไม จะไปทำไม โอเคได้เวลา ไปต่อ กลางสนามระวังเด้อระวังสายอ้า ระวังให้ดีล่ะตรงเนี้ย ระวังให้ดีล่ะ ไอ้เจ้าบ้า มานี่สิอ้าตกแทน ให้ตกลงมาโดนเก มาสิมาสิมาสิครับอ้า ลาวา ลงไปนาวาทำไมอ่ะ เฮ้ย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  เฮ้ย อะ มันมาได้ไงอ่ะ โอ๊ย ก็ อะ อะ What the hell ขอเลือกอาวุธหน่อย ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกัน คลิปต่อไปนะครับ